ดีที่สุดก็คือเทคนิคเนี้ยไฮบริดเติมไขมันตรงขอบ อันนี้คือดีที่สุดแล้วมาตรฐานที่สุดแล้ว
ค่ะ
การฉีดไขมันอย่างเดียวตอนนี้ยังไม่ใช่เป็นมาตรฐาน หลังทำเนาะมีนมก็แต่งตัวสวยๆหน้าสวยๆใส่ชุดดันๆอย่างเงี้ยมันก็จะสวยทั้งนั้นเลยครับปรากฏหลายๆคนถอดปุ๊บอ้าวนมก็ไหลออกข้างเพราะว่าทำใต้กล้ามเนื้อนมมันห่างกันเยอะนะครับ
อืม
แถมบางคนพอกระดูกไม่เท่ากันทำใต้กล้ามเนื้ออ้าวหัวนมชี้ไปคนละทางเนี่ยเจอบ่อยมาก
มาปรึกษาจริงๆอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็มีสามไซส์ให้เลือกบอกเลยว่าถ้าหลังทำเลือกไซส์นี้มีรูปเปิดให้ดูแล้วก็บอกว่าร่องอกจะห่างประมาณไหนข้อจำกัดของตัวเองคุณหมอพูดพูดความจริงแบบ
อืม
บอกตามความจริงอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการ Real Review กันนะคะ ที่ Dreamclinicth กันอีกแล้ว วันนี้เราได้เคสพิเศษเนาะเป็นซิลิโคนรุ่นใหม่ล่าสุดกับเทคนิคที่ดีที่สุดของการเสริมหน้าอกในปัจจุบันนี้เลยนะคะ ใครที่อยากดูรีวิวซิลิโคน Motiva Joy นะคะ วันนี้เรามีให้ดูนะคะ ซึ่งครบ หก เดือนแล้ว ลองติดตามกันใครอยากรู้ว่า Motiva Joy เนี่ยดียังไงการทำไฮบริดเนี่ยมันดียังไงตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ของผู้หญิงที่เป็นสาย sport healthy แบบนี้ด้วยเนาะ
เคสที่ดีที่สุดคือจอยและไฮบริดเนี่ยมามารวมกันเลยนะครับก็คือ่ซิลิโคนก็เลือกดีที่สุดเทคนิคก็ดีที่สุดอยู่ด้วยนะครั่บ
อืม ใช อืม ใช
สวัสดีค่ะชื่อกันฤทัยนะคะอายุยี่สิบหกปีปัจจุบันทำงานเป็นราชการอยู่ค่ะ
อืม เราขอเรียกชื่อเล่นสั้นๆว่า
เฟิร์นค่ะทำเป็นซิลิโคนรุ่น Motiva Joy ข้างข้างซ้ายรุ่นมินิสองร้อยเก้าสิบข้างขวาเป็นเดมิสองร้อยแปดสิบห้าค่ะแล้วก็มีเติ
อืม อ่า
อ๋อ
มไขมันไฮบริด
เห็นบอกว่าคุณเฟิร์นเองอ่ะ ดูเรื่องการเสริมหน้าอกอ่ะมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยแล้ว
ค่ะ
ทำไมถึงศึกษานาน
ตอนนี้คือทำงานใช่ไหมครับทำงานเป็นที่บอกว่าราชการ
ใช่ค่ะทำงาน
อืม
เฟิร์นอายุยี่สิบหกปีเนาะ
ราชการ
อืม
อ่าก็คือทำงานมาสักพักหนึ่ง
ประมาณสองสองสามปีในตอนที่เรียนนะคะก็คือเราก็หาข้อมูลมาบ้างพอสมควรแล้วมันก็จะมีเหมือนกับบอกว่าข้อดีข้อเสียของการทำหน้าอกแล้วก็เหมือนส่วนส่วนใหญ่ที่ยังเหมือนกับลังเลว่าทำไม่ทำดีเพราะว่ารู้สึกว่า
อืม
เหมือนศัลยกรรมบางทีมันแอบเป็นเหมือนกับการวัดวัดดวงของตัวเองอะค่ะว่าแบบทำมาแล้วมันมันก็อาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้
อืม
แล้วยิ่งสำคัญคือหน้าอกมันดูเป็น อวัยวะแบบเหมือนกับถ้าเราผ่าตัดทีนึงมันเป็นการผ่าตัดใหญ่อะค่ะก็เลยรู้สึกว่าชั่งใจพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องเลือกให้ดีใช่ไหมฮะจริงๆเราคือผ่าตัดใหญ่ต้องก็ต้องดมดมยาสลบแล้วก็เลือกแพทย์ที่แบบมีประสบการณ์แล้วก็เป็นแพทย์เฉพาะทางด้วยบางคนบอกว่าเออวัดดวง <laughs> จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็บางครั้ง หลายๆคนที่ทำแล้วเกิดภาวะแทรกซ้อนเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากเหมือนร่างกายมีมีปัญหาจริงๆเอาอาจจะแพ้ยาซึ่งอันนี้ก็เหมือน ทุกอย่างนั่นแหละถ้าไปแค่ไปโรงพยาบาลนะเราก็เรียกว่าวัดดวงแล้วแหละเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่า บางครั้งเราก็ไม่เคยแพ้ยามาก่อนแล้วมันก็แพ้อย่างเงี้ยนะครับ
อืม ใช่
ภาวะแทรกซ้อนก็เหมือนกันบางครั้งเออเรามาเจอเลือดหยุดยากหรือว่ามีปัญหาบางอย่างติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีมันก็วัดดวงเหมือนกันว่าเราจะเป็นหรือเปล่าแต่ถ้าเราเลือกหมอที่ดีที่สุดนะว่าเราเลือกแพทย์ที่เฉพาะทางชำนาญแล้วก็ดูแลคนไข้ดีก็สามารถที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้นะครับอย่างของเขาก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันเรื่องเรื่องแผลแผลอักเสบเนี่ย
อืม
ซึ่งมันถ้าเจอหมอที่ดูแลใส่ใจติดตามต่อเนื่องแล้วก็รักษาให้ทันเนี่ยก็สามารถแก้ปัญหาได้จนจนไม่มีปัญหานะครับก็เรียกว่าการวัดดวงอาจจะไม่ถูกนักแต่ว่าถ้าเราเลือกสิ่งที่มันดีที่สุดเนี่ยเลือกหมอที่ดีที่สุดมีประสบการณ์มากที่สุดอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
มันก็แทบจะไม่ต้องวัดอะไรแต่ถ้าเราแบบ
อืม
จิ้มจิ้มเอาเอาคลินิกนี้อยู่ใกล้บ้านเอาไปทำเลยไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากอันนี้แหละอาจจะวัดดวงเนาะเพราะฉะนั้น
อืม
วัดดวงไม่วัดดวงเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าเราอะศึกษาดีหรือเปล่าเลือกหมอดีหรือเปล่านะครับ
แล้วช่วงที่ผ่านมาพอเราดูดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยสุดท้ายเป็นยังไงเราถึงมาจบที่ Dreamclinicth เรามีการเปรียบเทียบยังไงบ้าง
ตอนตอนแรกอะค่ะจะเล็งเล็งที่เป็นโรงพยาบาลไว้แต่ว่าเหมือนที่ดูหลักๆก็คือเหมือนเขามีมีคุณหมอหลายท่านมากเลยแล้วเราไม่รู้ว่าถ้าถ้าไปที่โรงพยาบาลเนี่ยบางทีเรา
อืม
จะเจอคุณหมอท่านท่านไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ก็มีคนเขาคนรู้จักอะค่ะเหมือนเขาทำที่นี่บวกกับว่าช่วงนั้นเป็นเหมือนกับช่วงที่มีซิลิโคน Motiva Joy เข้ามาด้วยตัวซิลิโคนนะคะเขาก็พูดประมาณว่าเหมือน เป็นต้องเป็นเหมือนศัลยแพทย์ที่ชำนาญในระดับหนึ่งก็เลยรู้สึกว่า มั่นใจแล้วพอดูรีวิวของที่นี่มาเรื่อยๆที่นี่จะมีมีหลายเคสแล้วก็เหมือนบอกปัญหาของทุกเคสเลยว่าเป็นยังไงแล้วก็มีการแก้ปัญหายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รูปที่ใช้รีวิวก็คือ
อืม
เป็นรูปแบบถอดถอดเสื้อไม่ได้ใส่อะไรเลยอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือรีวิวรูปทางการแพทย์จริงๆ
ใช่ใช่เป็นรูปจริงๆ
ก็คือแค่อย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ใส่บาดันเอาแต่ว่าเน้นเอาแต่งตัวสวยๆหน้าสวยๆอะไรอย่างนั้นนมก็ใส่ใส่ชุดดันๆอย่างเงี้ยมันก็จะสวยทั้งนั้นแหละครับหลังทำเนาะมีนมแต่ปัญหาคือถ้าถอดมาแล้วเราไม่ได้ดูภาพทางการแพทย์
ใช่ใช่
อ้าวปรากฏหลายๆคนถอดปุ๊บอ้าวนมก็ไหลออกข้างเพราะว่าทำใต้กล้ามเนื้อนมมันห่างกันเยอะนะครับ
อืม
แถมบางคนพอกระดูกไม่เท่ากันทำใต้กล้ามเนื้ออ้าวหัวนมชี้ไปคนละทางเนี่ยเจอบ่อยมากเกิดจากกระดูกไม่เท่ากันเหมือนเหมือนในเคสอย่างนี้เลยอะครับก็คือกระดูกที่ไม่เท่ากันเนี่ยถ้าไปใส่ใต้กล้ามเนื้ออย่างเงี้ยโอ้อาจจะไม่ได้สวยอย่างอย่างเนี้ยก็คือมันอาจจะนมห่างแล้วก็นมหัวนมชี้ไปคนละทางเนี่ยเป็นเรื่องที่เจอบ่อยแล้วก็เรื่องจริงนะครับสำหรับคนที่ทำหน้าอกใต้กล้ามเนื้อในคนที่เป็นอกไก่กระดูกนูนๆอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ได้ดูรีวิวที่แบบเปิดหัวนมอะ
อืม อืม
พอเปิดเข้าจริงๆหลายๆคนคือหัวนมไปไปคนละทิศและดูรีวิวก็
อืม
Dreamclinicth ก็จะ คือจริงใจมาก
อืม
<laughs> มีรูปทางการแพทย์เกือบทุกทุกเคสนะครับ ทั้งก่อนหลังแล้วก็ไม่ไม่ใส่บราที่ดันเต้านม จะได้รู้ทรงจริงๆเลยว่าเออหลังทำเนี่ย ความชิดความห่างเราเป็นแบบนี้จริงๆ ไม่ไม่ไม่เห็นเป็นขอบไม่เห็นเป็นบล็อกจริงๆนะครับเพราะซึ่งอีกอันหนึ่งก็คือเน้นเรื่องของความธรรมชาติเนาะแล้วก็พอดีตัว
ค่ะใช่ใช่
ใช่นี่คือจุดจุดเด่นของที่นี่ก็คือจะจะเน้นว่าธรรมชาติพอดีตัวนะครับ
อืม อืมซึ่งจริงๆแล้วพอคนไข้เนี่ยบอกว่า วันที่ได้เข้ามาวัดกับคุณหมออ่ะคุณหมอก็มีหลายไซส์ในใจแล้วก็แจ้งปัญหาทั้งหมดเลยว่าถ้าทำไซส์นี้จะมีปัญหาอะไรบ้างทำไซส์นี้จะมีปัญหาอะไรบ้างช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเออบรรยากาศในวันนั้นที่เราปรึกษามันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ตอนตอนเข้าไปอ่ะตื่นตื่นเต้นมากเลยแล้วเหมือนกับตอนแรกอะค่ะที่คุณหมอก็จะเหมือนมีส่งให้ส่งรูปไปปรึกษาทางไลน์ก็คือคุณหมอแบบบอกตั้งแต่ในไลน์แล้วว่าเหมือน
อืม
ปัญหาเยอะมากแบบอกไก่นมจุกมาปรึกษาจริงๆอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็มีตัวเลือกประมาณสามสามไซส์ให้เลือก
อืม
บอกเลยว่า ถ้าถ้าทำแล้วถ้าหลังทำเลือกไซส์นี้มันมันจะเป็นประมาณไหนแบบมีรูปเปิดให้ดูแล้วก็บอกว่าร่องอกจะห่างประมาณไหนอะไรเงี้ยบอกว่าเหมือนอย่าง ข้อจำกัดของตัวเองว่าแบบถ้าสมมุติว่าเป็นคนอกไก่อยากได้ชิดแบบชิดไปเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ได้นี่คือคุณหมอพูดพูดความจริงแบบ
อืม
บอกตามความจริงอะไรอย่างนี้เลยอะค่ะ
คือจะบอกเราว่าเนี่ยเราทำนะ
ได้เท่าไหน
ทำได้นะแต่ว่าหน้าอกเราจะเหลือความห่างอยู่
ใช่ใช่ มัน
คุณเฟิร์น
ห่างมาก
อายุยี่สิบหก เนาะน้ำหนักหกสิบสาม
ค่ะ
สูง หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ บี เอ็ม ไอ ประมาณ ยี่สิบสอง ไม่มีเนื้อ เนื้อนมมีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี
อืม
แต่ว่าเนื้อด้านบนนะเยอะนะครับ เป็นคนมีเนื้อด้านบนระดับหนึ่ง
อืม
ก็สามารถที่จะทำเหนือกล้ามเนื้อได้ อันนี้ก็คือเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งก็เออทำเหนือกล้ามเนื้อแล้วมันมันจะไม่เป็นขอบ ต้องทำเหนือกล้ามเนื้อเพราะเป็นกระดูกอกไก่ ดูจากยังไงครับ ดูจากร่องตรงกลางเนี่ยเขากว้างมาก
อืม
มันห่างกันตั้งห้าเซน บางคนเขาบอกว่า dual plane มันดีที่สุด ทำใต้กล้ามเนื้อดีที่สุด แต่ว่ามันไม่เหมาะกับคนอกไก่เลย ไม่เหมาะกับคนกระดูกอกกว้างอย่างเงี้ยนะครับ เพราะกระดูกอกนูนแล้วตรงกลางกว้างเนี่ย ยิ่งใส่ใต้กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อเราจะยิ่งดันซิลิโคนออกข้างเนาะ
อืม
ร่องห้าเซนก็ยังอยู่ห้าเซนอย่างนั้นแหละ ซิลิโคนน่ะไหลออกข้าง มีหมอหลายคนก็บอก เอางั้นก็ใส่ใส่ไซส์ใหญ่ๆสิ ซิลิโคนให้มันใหญ่ๆ ให้มันดันเข้ามาตรงกลาง ก็มีคนถาม ปรากฏว่าซิลิโคนใหญ่ๆเนี่ยมันก็ดันตรงกลาง แต่ตรงกลางนะชิดแล้วมันก็จะชิดเป็นแบบลูกๆ มันก็จะกลายเป็นบล็อกบล็อก ยิ่งเราบอกว่าเราออกกำลังกายไลฟ์สไตล์แบบออกกำลังบ่อยอย่างเงี้ยฟิตเนสอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
จะไม่ธรรมชาติเลย ทำใต้กล้ามเนื้อเนี่ยจะมีผลจากกล้ามเนื้อหน้าอก เวลาใช้แขนใช้แรงแขน อย่างเช่นฟิตเนสหรือว่าที่คนที่เล่นโยคะอะไรอย่างเงี้ยยิมนาสติกโยคะอะไรพวกนี้ ใช้แรงแขนปุ๊บกล้ามเนื้อก็จะเกร็งมาก ซิลิโคนก็กลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ยก็เป็นผลเสียของการทำใต้กล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งหมอบอกว่าเอออย่างเงี้ยเราทำเหนือกล้ามเนื้อได้ แล้วก็อาจจะเติมไขมันนิดนึงเป็นเทคนิคไฮบริดเนี่ยนะครับ ถ้าเติมได้ก็จะทำให้เก็บขอบ ของตัวซิลิโคน ให้ไม่เห็นขอบเลยเนียนธรรมชาติ นอกจากนี้เนี่ยบางคนที่กระดูกไม่เท่ากัน กว้างไม่เท่ากันเนี่ยเติมไขมันมันจะช่วย กระดูกอกนูนบางครั้งจะเห็นซี่โครงข้างบนนะง่ายซิลิโคนอ่ะมันมันไม่คลุม เพราะฉะนั้นจะทำเหนือจะทำใต้กล้ามเนื้อยังไงก็ยังเห็นเป็นเป็นรอยซี่โครงเพราะฉะนั้นฉีดไขมันนะจะตอบโจทย์นะครับ
ใช
แล้วก็แนะนำไฮบริดแล้วก็ที่บอกว่านมจุกก็คือหัวนมมันแหลม
่
ต้องมีการยืดเนื้อปรับทรงทำ scoring คือการปรับยืดเนื้อไม่อย่างนั้นนมจุกเนี่ยหลายๆคนหมอหลายๆคนเปิดแผลทำโพรงแล้วก็ใส่ซิลิโคนเข้าไป มันก็เกิดปัญหาว่าเนื้อมันมันก็จุกตัวอยู่เกิดเป็น ลอนข้างใต้ ตัวนมเนี่ยมันแยกชั้นกับตัวซิลิโคนกลายเป็นเขาเรียก
อืม
double bubble ก็คือ
double bubble
กลายเป็นลอนด้านด้านใต้เป็นสองขีดนะครับ
ใช
ก็
่
จะดูไม่ธรรมชาติเนาะต้องยืดเนื้อมากขึ้น
ค่ะ
ล็อกตำแหน่งตรงกลางปรับให้มันดี มันถึงจะได้แบบนี้ให้สวยที่สุดแล้วก็เติมไขมันด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ส่วนไซส์อ่ะหมอให้ทางเลือกมาตั้งแต่ สองร้อยหกสิบ เป็นรุ่นมินิไปเลย เน้นว่าให้ธรรมชาติอ่ะเป็นไซส์มินิซึ่งบางทีหาที่อื่นไม่ได้ ไปวัดที่อื่นมา สามร้อย ก็จะครั้นี้ก็อาจจะเหลือ สองร้อยห้าสิบ ก็คือให้ลองลองดูก่อน ถ้าไม่ชอบก็เพิ่มขึ้นได้นะครับ
อืม
ก็อีกไซส์หนึ่งที่เราเลือกคือไซส์ตรงกลางก็คือ สองแปดห้า กับ สองเก้าศูนย์ จะเห็นว่าสองข้างเนี่ยมันจริงมันใกล้เคียงกัน เพียงแต่ว่า สองแปดห้า เป็น demi สองเก้าศูนย์ เป็นมินิ
อืม
อ่าไซส์เนี่ยเรียกว่าเท่ากันก็ได้ แต่ว่าต่างกันตรงความความกว้างของมัน มินิมันจะมีความกว้างกว่า มันจะไป match กับความกว้างของกระดูกหน้าอกของเราวัดมาแล้วว่าสองข้างเนี่ยมันไม่เท่ากัน มันต่างกันอยู่ประมาณเซนหนึ่งซิลิโคนที่ต่างโปรไฟล์กัน
อืม
มันสามารถแก้ให้หน้าอกเนี่ยกลับมาเท่ากันได้นะครับ
ใช่
ก็มีอีกไซส์หนึ่งที่ให้เลือกก็คือไซส์ใหญ่ขึ้นมาเป็น demi สามร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็ บอกว่าลองไปแล้วคุณเฟิร์นบอกว่าใหญ่ไปนิด
ดูใหญ่ไปนิดนึง
ใหญ่ไปนิดหนึ่งแต่จริงๆแล้วหลังจากมากกว่านั้นอ่ะมันก็ทำได้เนาะเป็นรุ่น
อืม
full ไปก็คือเกือบ สี่ร้อย อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน ถ้าบางคนชอบแบบแนวเซ็กซี่เนาะแต่ว่าถ้าคนทำซิลิโคนซิลิโคนจอยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็อยากให้มันดูเป็นธรรมชาติมากกว่า
อืม อืม
ไม่ได้อยากให้แบบใหญ่ แบบเกินตัวอยู่แล้ว ก็เลยส่วนใหญ่รุ่น full เนี่ยคนใช้น้อยหน่อยนะจอยเนี่ยจะใช้รุ่นมินิกับรุ่น
อืม
demi เนี่ยเยอะที่สุดนะครับ
ค่ะ
การเลือกโปรไฟล์ของซิลิโคนเนี่ยน่าจะเป็นหน้าที่ของหมอมากกว่าคนไข้อยู่แล้วล่ะอืมของเราอะเลือกแค่
อืม
ซี ซี เท่านั้นเองแล้วหมอให้สาม choice แล้วก็เลือก choice ตรงตรงกลางอ่ะเพราะว่าเราลองแล้วมีตัวลอง
อืม
มีมีชุดให้ลองมันจะเห็นชัดมาก ตัวลองที่ดีมันจะไม่ใช่แค่เอาซิลิโคนมายัดเข้ามา แต่ว่ามันจะมีการวัดให้มันเป็น
อืม
ซี ซี เหมือนของจริงเท่าของจริงเลยสองข้างต่างกัน ห้า ซี ซี สิบ ซี ซี เราก็สามารถที่จะวัดได้นะครับทำให้ได้ผลลัพธ์อย่างที่เห็นเลยคือ ดูหน้าอกดูแบบเนียนเป็นธรรมชาติไม่เห็นขอบแล้วก็ร่องอกก็ชิดกันมากขึ้นจากเดิมห้าเซนก็เหลือหนึ่งเซนซึ่งเติมไขมัน
มีคำถามที่อยากจะรู้ก็คือว่าตอนที่เราทำไฮบริดอะเราจะสังเกตตัวเองยังไงว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือไขมันนะตรงเนี้ยคือซิลิโคนเรามีแบบรู้สึกแยกออกไหม
แยกไม่แยกไม่ออกนะคะ
แยกไม่ออกเลย
อืม
อืม
เพราะว่าไขมันที่ใส่อ่ะมันรวมไปกับเนื้อ
อื
รวมเป็นเนื้อเดียวกันภายในประมาณ
ม
สี่ห้า วันเนี่ย
ค่ะ
ก็แทบจะไม่ไม่รู้ความแตกต่างแล้วเป็นปกติเหมือนรวมเป็นเนื้อปกติที่มันดูหนาขึ้นแล้วแค่นั้นอ่า
อ่า แล้วคนไข้รู้สึกว่าเออหลังจากทำไปเนี่ยค่ะไซส์เนี่ยมันจะอยู่เท่าๆกับวันที่ลองเลยไหมหกเดือนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยหรือว่ามีการเล็กลงหรือมีการคล้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ไซส์อะเท่ากับวันวันที่ลองเลยณณวันนี้ที่หกเดือนนะคะแต่ว่าเหมือนมันแค่ต่างจากวันแรกแค่เหมือนรู้สึกว่าวันแรกเหมือนเนินมันจะยังสูงสูงแต่ว่าตอนนี้เหมือนเนินมันก็แบบดู
อืม
slope
slope มากขึ้นอ่า
slope ลงขึ้นใช่
ของเราเนี่ยจะบวมอยู่แค่ประมาณอาทิตย์กว่า
อืม
อาทิตย์ถึงสองอาทิตย์แต่มันบวมคือบวมนิดเดียวนะไม่ได้บวมเยอะ
ค่ะ
ไม่ไม่ได้บวมเยอะ
แน่นอน
ใช่
ที่นี่ไม่บวมเยอะไม่ไม่ต้องไปเผื่อไซส์อะไรว่าต้องใหญ่โต
ว่า ยุบจนเปลี่ยนครับไม่ไม่ถึงขนาดนั้นอืม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเผื่ออะไรเลยครับเพราะว่าเราส่องกล้องนี่มันก็ทำให้บวมน้อยอยู่แล้วล่ะนะแล้วก็มีใส่สายเดนสักสองสามวันนะนะก็
อืม ค่ะ ใช
เราก็ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเลือดหยุดช้าอะไรก็เอาออกซะไม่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 มีปัญหาหรือบางคนจริงบางคนถ้าไม่อยากใส่จริงๆก็ได้แต่ว่าต้องดูผลเลือดต้องดูการหยุดเลือดให้ดี
่ ค่ะ ถ้าปกติแล้วการเสริมทั่วไปของคุณหมอยืนยันได้เลยว่าที่แอดมินให้ดูหลังจากออกจากห้องผ่าตัดหลายๆเคสที่ผ่านมาจะแทบไม่เห็นรอยช้ำบนหน้าอกเลย
อ๋อส่วนเรื่องไขมันเนี่ย
อืม
รับรองว่ามันติดจริงๆเออ
ค่ะ
ก็ถ้าจะดูเรื่องของการฉีดไขมันน่ะอย่าไปดูรีวิวแค่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะเพราะตอนนั้นคือไขมันน่ะมันมันยังไม่ได้แบบ stable หนึ่งเดือนมันก็จะหายหรือบางคนเนี่ยฉีดไปแล้วเอาก็เป็นก้อนขรุขระไม่เรียบไม่เท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นจะดูรีวิวที่ดีที่สุดก็คือหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับ
ค่ะ
เกิดหรือหนึ่งปีขึ้นไปอย่างเคสนี้ก็คือหกเดือนเนาะตอนนี้
ค่ะประมาณหกเดือน
ไขมันก็คือติดดีแล้วมันก็ดูเรียบเนียนไม่ได้มีก้อนอะไรนี่คือตรวจดูแล้วก็ดูธรรมชาติอะเหมือนมันมันเป็นเป็นเนื้อเราเลยความนิ่มเป็นธรรมชาติซิลิโคนจอยเนี่ยนะครับแล้วก็บวกกับไขมันที่มันก็รวมกับเนื้อเราเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยได้ความเป็นธรรมชาติที่สูงที่สุดแล้วนะครับเทคนิค
เป็นเนื้อเราเลย
ค่ะ
นี้ทั้งจอยทั้งไฮบริดเนี่ยนะครับ
อ่ะมีคำถามสุดท้ายอยากจะถามคุณหมอค่ะถ้าสมมุติว่าเขาอยากจะทำหน้าอกให้ใหญ่แบบเนี้ยแต่ว่าขอ request แค่ฉีดไขมันอย่างเดียวฉันเป็นคนมีไขมันเยอะฉันจะอยากได้ฉีดไขมันเดียวแต่เอาให้ใหญ่เท่าเคสอย่างเงี้ยจะทำได้ไหม
ฉีดไขมันเยอะยังไงก็ได้แค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเท่านั้นแหละครับมันอาจจะต้อง
อืมเพราะว่ามันมีรีวิวไงบางที่เขาฉีดให้ใหญ่จริง
บางที่เขา เคยเห็นว่าเขาทำกันมาสามร้อยซีซีแต่ถ้าเมื่อไหร่ทำเกินหนึ่งร้อยห้าสิบในครั้งเดียวเนี่ยไขมันตาย
อืม อืม
แล้วมันก็จะกลายเป็นก้อนซีสต์ก้อนก้อนแคลเซียมก้อนหินปูนเกาะเต็มไปหมดเลยระยะยาวเนี่ยวันดีคืนดีมันก็อักเสบขึ้นมาตอนนี้มีแก้หลายเคสแล้วคือไป
คุณ คุณหมอรับแก้ไหม
<laughs> เคยเคยทำเคยรับแก้อยู่เหมือนกันแต่
อืม
ทางที่ดีเรารู้สึกเราเราจะเสียเงินฟรีอ่ะอืมแล้วมันก็อยู่ติดกับเราไปไอ้เรื่องเป็นก้อนซีสต์ก้อนไขมันซีสต์แล้วก็ก้อนเป็นซีสต์น้ำมันกับเป็นก้อนแคลเซียมก้อนหินปูนเกาะเนี่ยคือเจอเยอะมากในคนที่
อืม อืม
กะว่าไม่อยากได้ซิลิโคนเลยแล้วเอาแต่ฉีดไขมันอย่างเดียวเนี่ย
อืม อ่า
เออเราไปอัดไขมันให้เยอะๆในคือมันสามารถฉีดได้แต่จะหายหรือเปล่าจะระยะยาวมีผลเสียหรือเปล่าเนี่ยเราต้องดูตรงนั้นด้วยนะครับอย่าอย่าเห็นแก่แบบโอ้มันก็ราคาถูกมันก็ไม่ต้องมีซิลิโคน
พักฟื้นไว
คือตอนนี้คือถ้าต้องการไซส์ที่เปลี่ยน
อืม
หนึ่งถึงสอง cup เนี่ยดีที่สุดก็คือเทคนิคเนี้ยไฮบริดบวกกับเติมไขมันตรงขอบอันนี้คือดีที่สุดแล้วอันนี้คือมาตรฐานที่สุดแล้ว
ค่ะ
การฉีดไขมันอย่างเดียวตอนนี้ยังไม่ใช่เป็นมาตรฐานนะครับ
โอเค สุดท้ายขอให้คุณเฟิร์นฝากอะไรนิดนึง เพราะว่าคิดว่าน่าจะได้ข้อมูลครบแล้วแหละ ทั้งในเรื่องของซิลิโคน Motiva Joy เนาะว่ามันดีขึ้นยังไงบ้าง สองก็คือในเรื่องของ การทำไฮบริดเนี่ยมันเหมาะกับใครบ้าง ซึ่งเคสวันนี้ก็ตอบโจทย์จริงๆ คนที่อยากจะได้หน้าอกที่ชิด แล้วก็เนิน slope ดูเป็นธรรมชาติ แก้ปัญหาคนที่เป็นอกไก่อย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้เราดูได้ทั้งภาพ และก็วิดีโออันนี้นะคะ สดๆ แบบไม่ได้retouch ทรงเลยเนาะ สุดท้ายให้คุณเฟิร์นฝากอะไรนิดนึงค่ะ
ค่ะก็อยากฝากทุกคนที่คิดว่าอยากจะมาเลือกทำศัลยกรรมหน้าอกนะคะก็คืออยากให้ให้เลือกคุณหมอค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าคุณหมอเนี่ยเป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุดเพราะว่า ถ้าเราเลือกคุณหมอที่ดีอ่ะเราจะไม่ต้องมีความรู้สึกว่าเราจะต้องวัดดวงในการที่เหมือนกับทำศัลยกรรมเลย ค่ะเพราะว่าอย่างที่นี่ก็รู้สึกว่าประทับใจตั้งแต่ทีมงานแล้วก็คุณหมอเพราะว่าการติดตามของคุณหมออะค่ะคือดีมากๆเลยเหมือนนัดนัดมาเจอบ่อยในช่วงแรกๆว่าเหมือนกับดูว่าทรงมันโอเคไหมแผลเป็นยังไงถ้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็จะรีบช่วยเหมือนกับดูแก้ไขอะไรให้ได้ทันเวลาค่ะถ้าเป็นหมอเฉพาะทางด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืมก็เลือกหมอเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยจะจะทำให้เรา
ค่ะ
มั่นใจได้นะครับว่าดูแลให้เราได้ อันนี้เสริมอีกนิดหนึ่งนะของคุณเฟิร์นนะมีปัญหาเรื่องว่าแผลอักเสบตอน
ใช่ใช่
อืม
หลังจากที่เขาไปทำมาประมาณสองอาทิตย์เนี่ยมีไปไปต่างจังหวัดพอดี
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วแล้วเป็นยังไงนะครับตอนนั้น
มันโดนน้ำที่ไม่สะอาด
เหมือนโดนน้ำไม่สะอาดแล้วก็เหมือนแผลแผลมันปริ
อืม อืม
ใช่
เออแผลแบบแผลแผลแยกแผลอักเสบเลยอ่ะ
อืม
เออก็เลยรีบกลับมาหมอก็รีบดูให้แล้วก็เอาผลไปเพาะเชื้อตรวจดูปรากฏว่าอ๋อมีเชื้อแบบ
ใช่ค่ะ
อืม
อืมแปลกๆมาจาก
รุนแรงมาก
แบคทีเรีย
มาจากเออข้างนอกเนี่ยนะครับไม่ใช่เชื้อในคลินิกนั่นแหละนะก็ให้ยาไปก็สามารถกลับมารักษาหายได้เนาะบางทีมีทั้งยากินทั้งยาฉีดเลยเชื้อมันค่อนข้างแรงนิดนึงแต่ว่าก็ถ้าหมอเฉพาะทางดูแลให้เราดีเนี่ยมันก็แก้ตรงนี้ได้นะครับถ้ามีปัญหาอะไรรีบเข้ามามาตรวจหลังหลังทำเนี่ยก็จะกลับหายได้เป็นปกติซึ่งตอนนี้ก็แผลหายดีแล้ว
ทุกอย่างปกติหมดเลย
ทรงก็สวย นิ่มดีไม่ได้มีพังผืดอะไรขึ้นมาจากการอักเสบครั้งนั้นนะครับ
ค่ะก็ยังไงนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเสริมซิลิโคน Motiva Joy รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะในไทยต้องบอกก่อนว่าตอนนี้มีไม่กี่ที่ในไทยเท่านั้นนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาเลือกคัดจากศัลยแพทย์ตกแต่งที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการเสริมซิลิโคน Motiva ด้วยเนาะแล้วก็ทาง Dreamclinicth เองเนี่ยเป็นทั้ง Motiva Partner กับ Joy Partner เนี่ยยาวนานมา ห้าถึงหก ปีแล้วแน่นอนมั่นใจว่าเรามีเคส Motiva เนี่ยเยอะมากๆให้คนไข้ดูทั้งรูปร่างแบบไหนสรีระแบบไหนก็ทักกันเข้ามาได้คุณหมอก็จะเลือกซิลิโคนกับเทคนิคที่เหมาะสมกับคนนั้นๆให้กับเราได้มากที่สุดนะคะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณคุณเฟิร์นแล้วก็คุณหมอทรงยศมากๆเลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinicth นะครับ Dreamclinicth ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinicth นะครับ ขอบคุณครับ